เอา digital key ที่มันบิตคอยน์มาวางไว้ที่เดี๋ยวเป็นอันนี้เพราะว่าอย่างนี้น่าจะสะดวกกว่า
เอาอย่างนี้
พวกเราถอยหลังหน่อยดีกว่าครับกว้างเถอะครับ
ถอยหลังได้ถอยหลังได้ครับ
วางเงินประกันเงินนะคะทั้งสองฝ่ายนะคะ
เอาอย่างนี้นะครับ เรา
เราจะวางไม้ตรงไหนใช้ไม้นี้หรือว่าถ้ามีไม้
ก็ ผม เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับผมรักษาคำพูด แล้ววันนี้เราไม่ได้เป็นการเดิมพัน เป็นการชวนกันทำบุญ
ใช่ถูกต้อง
นะ โดยทำบุญบ้างบุญน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ผลของ ดวงตาของ คุณธนัท แต่ข้อตกลง มันไม่อย่างนี้ ข้อตกลงคือ คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด วันที่ท้าผม และผมเตรียมเงินสด1 ล้านบาท ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วผมโมฆะโทษไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่10 ล้านเมื่อคืนที่แล้วถ้าไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมคะ
มันใช้ได้เหรอเช็คยุ้ยใช้ซื้อข้าวได้เหรอ
แต่พี่เอาไปธนาคารพี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสด10 ล้านได้เลยพี่อ่ะ ก็
ใครเอาเช็คอันนี้ไปหาไปแลกเงิน10 ล้านได้
ได้สิครับพี่ก็ออกจากธนาคาร
ไม่มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ10 บาท เช็คมาละ10 บาท แล้วมาแลกกับเงินล้านหนึ่งจะใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปสนามเด็กเล่นนู่น
ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินครับ
แล้วก็ขอร้องนะเรื่องผิดสถาบัน นะพระมหากษัตริย์ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
พี่
ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศใจไง
คุยเสียงเบาๆก็ได้ครับพี่
โอเคผมไปแล้วผมไม่มีอะไรจะ เล่นกับเด็กคนนี้
โอเคขอโทษครับที่ทำให้เสียเวลานะ
ตรวจเช็คหน่อยเหรอคะว่า
แต่ไหนก็
เซ็นอนุมัติถูกต้อง
เอาพี่แล้วพี่ไม่เอาเงินพี่เอาเงินกลับไปด้วยเหรอ ส่วนเช็คนี่ก็เป็นเช็คเงินสดที่ออกจากธนาคารจริงๆก็ยืนยันว่ามันเอาไปเบิกเงินได้จริงๆนะครับแต่ถ้าพี่สิระไม่รับก็ไม่เป็นไร <laughs> นะฮะ ส่วน